สวัสดีค่ะชาวราศีกรกฎทุกๆท่าน คลิปนี้เปิดไพ่ทาโร่นะคะทายดวงในเดือนเมษายน ชาวราศีกรกฎก็เป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ก็เป็นคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะใจดีนะคะ ใจดีกับทุกๆคนนะคะ โอเคเรามาดูไพ่นะคะ ไพ่ตัวตนนะคะโอ้โหไพ่ตัวตนของชาวกรกฎในเดือนนี้ถือว่าดีมากทีเดียวนะคะ เพราะจับได้ไพ่สามถ้วยนะคะถ้วยนี่ก็เกี่ยวกับเรื่องความรักครอบครัวนะคะ เอ่อการเฉลิมฉลองนะคะ ตามไพ่ก็คือเป็นรูปของคนที่ยกถ้วยก็มีเรื่องความยินดีนะคะ จบสิ้นแห่งความเครียดหรือว่าความไม่สบายใจก็เป็นเรื่องของการเฉลิมฉลองสิ่งที่ รับสิ่งที่ดีๆที่จะเข้ามาหรือว่าเข้ามาแล้วก็ได้นะคะ ไพ่อีกใบหนึ่งก็ได้ไพ่เมจิเชียนนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเรานะคะ ที่กำลังมีปัญหาหรือว่าเอออะไรอย่างนี้ก็เจอหนทางสว่างเจอคนที่พร้อมจะช่วยเหลือนะคะ สำหรับบางคนที่มีความรู้สึกว่ามีปัญหาอะไรอยู่นะคะ ขอให้เดินไปหาคนที่เราคิดว่าเขาสามารถที่จะช่วยเหลือเราได้นะคะไพ่เมจิเชียนนี่จะได้ผลดีสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรความสวยความงาม หรือไม่ก็พวกหมอนะคะ พวกหมอยานะคะเภสัชกร แล้วก็ทั่วๆไปนะคะ คือมันเป็นไพ่ที่ดีนะคะจับไพ่ตัวตนได้ไพ่ที่ดีมาสองใบนะคะ เราก็จะน่าจะทายถึงเรื่องความรู้สึกของตัวของท่านว่ามีความสุขนะคะ หรือความรู้สึกที่ว่าเอ่อผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายนี่ก็จะได้เป็นไพ่ Hierophant นะคะ Hierophant ก็เป็นพระสังฆราชนะคะ ความเป็นผู้นำนะคะ ความเป็นคนที่ถูกนับเอ่อนับหน้าถือตานะคะสำหรับบางคนหรือคนที่ทำงาน ตำแหน่งใหญ่โตอะไรพวกนี้นะคะ มันเป็นไพ่สรุปที่กลับหัวนะคะ ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการศึกษานะคะ การที่ว่าเราจะต้องทำอะไรจะต้องเอ่อซิกแซกนะคะ มีการซิกแซกเกิดขึ้นไม่ใช่เป็นการที่ว่า ยังไงล่ะ สังฆราชกลับหัวนี่คนที่ศีลห้านี่ก็ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่นะคะ แต่สำหรับคนที่ค้าขายหรือว่าทำงานที่ว่าเกี่ยวจะจะต้องมีไหวพริบอะไรนี้ก็จะได้ผลดีนะคะ รวมถึงการที่ว่าอาจจะมีเรื่อง มีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจพลิกแพลงนะคะ สิ่งที่ตั้งใจไว้อาจจะมีการปรับปรับให้เข้ากับตัวเองให้มากที่สุดให้ได้ผลประโยชน์มากที่สุดนะคะไพ่ใบสุดท้ายจะได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นข้างๆไพ่สรุปนี้จะได้เป็นไพ่เออ Strength นะคะ The Strength ก็เป็นรูปผู้หญิงนะคะ ที่ว่ารูปหัวสิงโตอยู่นะคะ กลับหัวนะคะ ก็ อาจจะเป็นเรื่องมันได้ไพ่เดือนเดือนนี้ได้ไพ่ซ้ำกันก็คือเหมือนกันนะคะ ก็คือ Strength กับหัวทั้งคู่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความเหน็ดเหนื่อยนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับร่างกายนะคะ มันกลับหัวนะคะ บางคนก็ทำงานเหนื่อย เที่ยวเหนื่อย หรือบางทีก็ออกกำลังกายมากจนเกินไปนะคะ ส่วนใหญ่จะหมายถึงเกี่ยวกับกายภาพนะคะ ร่างกายนะคะ ถ้าเป็นด้านอารมณ์ก็จะเป็นลักษณะความใจร้อนหรือว่าความไม่ค่อยมีเหตุผลนะคะ คือว่าเหวี่ยงง่ายนะคะ เราได้ไพ่สรุปที่ว่าเป็นไพ่ที่ถือว่าโอเคอยู่นะคะ บางคนก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการย้ายที่เรียนด้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ตัวตนของท่านก็ได้ไพ่ที่ดีนะคะ โอเค เรามาดูไพ่อีกคู่หนึ่งนะคะ ที่เหมือนกันนะคะ ก็ที่เล่าให้ฟังก็อาจจะมีส่วนนะคะ ก็คือได้ไพ่ The Moon นะคะ The Moon ถึงสองใบนะคะ ไพ่ The Moon ก็เป็นเกี่ยวกับการรอคอยในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ มีเรื่องยังคาใจของท่านอยู่นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความกังวลนะคะ อีกใบหนึ่งเป็นไพ่กลับหัวนะคะ ความกังวลนั้นก็จะค่อยคลี่คลายในที่สุดนะคะ อาจจะเป็นท่านสามารถที่จะวางใจได้ดี หรือว่าหาคำตอบนะคะ หรือไม่ก็หมายถึงว่าเราใกล้จะได้คำตอบนั้นแล้วนะคะ ให้ระวังก็อย่าคิดมากนะคะ บางทีไพ่ The Moon ก็คือว่าอยู่ในกลางคืนที่ว่าแสงพระอาทิตย์ยังมาไม่ถึง บางคนก็อาจจะเป็นโรค อาจจะเป็นคิดมาก อาจจะเป็นโรคกังวล หรือว่าเป็นโรคเกี่ยวกับความ ไงซึมเศร้า ถ้าคนจะเป็นไข้จะไม่สบายนะคะ จะเป็นโรคเกี่ยวกับพวกซึมเศร้าอะไรพวกนี้นะคะ มีไพ่สเตทมาปนด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวอีกด้านหนึ่งก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องการรอคอยนะคะ รอคอยผลสอบ รอคอยงาน หรือว่ารอคอยเงินนะคะ ซึ่งเดือนนี้นะคะ ชาวกรกฎ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไม่ค่อยรักบ้านนะคะ คือมีเหตุที่เราจะต้องห่างบ้านเยอะหน่อยนะคะ หรือบางคนก็จะย้ายบ้านย้ายที่ทำงานนะคะ ก็คือไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะ หรือก็อาจจะมีหลายบ้านนะคะ มีไพ่ High Priestess นะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ ความรักแล้วก็ความหลอกลวง แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องมือที่สามนะคะ โอเค อันนี้ก็คือเกี่ยวกับทั่วๆไปนะคะ บางคนก็เป็นไม่กลับบ้านก็อาจจะย้ายหอย้ายที่ทำงานนะคะ มันมีไพ่ Tower นะคะ อยู่ที่เรื่องของเรานะคะ เออ บางทีอาจจะหมายถึงการได้ไปเที่ยวก็ได้นะคะ เออสำหรับบางคนนะคะ ถือว่ามีความสุขอยู่แล้วได้สามถ้วยแล้วก็อาจแต่อาจจะมีเรื่องกดดันจากคนที่เออมีไพ่ ควีนถือดาบนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องกดดันจากคนที่ว่า senior กว่าเราหน่อยหนึ่งนะคะ หรือไม่ก็รุ่นน้องก็ได้นะคะ หรือมีเรื่องกดดันจากคนที่มี power มากกว่าเรา หรือว่าคนที่เป็นบุตรบริวารของเรานะคะ แล้วก็เรื่องบางทีก็อาจจะทำให้สูญเสียเงินนิดๆหน่อยๆนะคะ สำหรับบางคนที่คิดจะทำงานใหม่ๆหรือว่ามีโปรเจกต์นะคะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะหรือว่ามีคนที่จะมาบอกข่าวดีๆกับเรานะคะ เดี๋ยวนี้อาจจะได้ได้ยินข่าวบางอย่างนะคะที่เราอาจจะรู้สึกพอใจนะคะ แล้วก็สำหรับค่าใช้จ่ายนะคะบางคนก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ การเริ่มธุรกิจใหม่ๆนะคะได้ไพ่ The Star นะคะ หรือไม่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำบุญการเดินทางการบริจาคนะคะการ ไพ่ Judgment เนี่ยอยู่ในเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายและพวกนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ มันเป็นไพ่เกี่ยวกับนามธรรมนะแล้วค่าใช้จ่ายข้างล่างก็จะเป็นไพ่ Hermit นะคะไพ่ Hermit ก็เกี่ยวกับพวก ลาภนะคะเกี่ยวกับพวกเงินทองที่จะได้เข้ามานะคะ ก็ถ้าเกิดบางคนอยากจะเร่งนะคะมันเป็นไพ่นักบวชนะคะมันก็ค่อนข้างจะแบบ มีมีโอกาสอ่ะจะมีโอกาสมีคนมาช่วยเหลือนะคะถ้าโอกาสพวกโอกาสหรือพวกสิ่งดีๆเข้ามาเนี่ย ก็จะมีโอกาสเข้ามาถือว่าลาภะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะเพราะว่าจะมีโอกาสมีคนมาแนะนำหรือว่านำ เสนอสิ่งที่จะทำให้เรามีรายได้เข้ามานะคะแต่ถ้าเกิดเป็นเงินเงินสดหรือว่าคนที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะแนะนำก็ให้ไป สวดมนต์ไหว้พระอะไร สายไหนก็ได้นะคะเพื่อเป็นเกี่ยวกับพวก พลังจิตใจของเรานี่นะคะอาจจะเป็นสายคนที่ชอบสายมูก็อาจจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือนะคะแต่ว่าก็พิจารณาดูนะคะก็มันมีไพ่หลอกลวงแล้วก็อย่าอย่าไปในที่ที่ว่าเราอาจจะถูกหลอกได้เอาที่มันแบบธรรมดาธรรมดาที่ว่า เรามีความศรัทธาว่าศักดิ์สิทธิ์จริงเราสามารถที่จะไปขอพรได้เพื่ออะไรเพื่อดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาเรานะคะมันมีไพ่เกี่ยวกับ เอ่อเอ่อ Hermit เนี่ยส่วนใหญ่จะหมายถึงคนที่ชอบชอบอยู่อยู่คนเดียวอ่ะชอบเงียบเงียบไม่ชอบไม่ชอบจะหรือว่ามีโอกาสที่จะได้ไปทำอะไรที่ว่าเราอยู่กับตัวเองและเราอาจจะเจอสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะแต่สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคอะไรพวกนี้ก็แนะนำให้ไปไหว้ที่สิ่งที่เราเอ่อนับถือเนี่ยจะได้ดึงดูดสิ่งที่ดีๆมานะคะแต่ว่ามันให้ผลดีนะ เอ่อแล้วก็ถ้าเกิดคนที่ต้องแบบทำงานเกี่ยวกับพวกอินเทอร์เน็ตหรือว่าสื่อสารออนไลน์ที่เกี่ยวกับ worldwide หมายถึงว่าเอ่อต่างชาติต่างภาษารวมถึงการเข้าเอ่อคบค้ามีเพื่อนใหม่หรือว่ามีสังคมใหม่ๆก็ให้ได้ไพ่ Lover The Lover ซึ่งกลับหัวนะคะนอกจากหมายถึงคนที่ไม่ค่อยอยากจะพูดจะจาแล้วนะคะ คล้ายๆกับไพ่ Hermit เนี่ยชอบที่จะอยู่กับตัวคนเดียวมีเรื่องที่จะต้องอยู่กับตัวคนเดียวหรือว่าค้นหาอะไรดีๆเนี่ยนะคะยังหมายถึงว่าการที่ว่าเราอาจจะไปเจอสิ่งที่ไม่ค่อยดีนะคะอาจจะเป็นวัตถุนะคะ เอ่อสิ่งของรอบตัวเราหรือไม่ก็การที่เราคบเพื่อนนะคะหรือว่าการสื่อสารที่ว่าจะทำให้แบบว่าเออมันไม่ไม่ค่อย เหมือนกับว่าถ้าเราไม่รอบคอบนี่ก็อาจจะเจอคนที่ไม่ดีนะคะหรือว่าการพูดการเขียนอะไรก็ให้ระมัดระวังมากขึ้นรอบคอบ เอ่อไพ่ Judgment กับหัวนี่หมายถึงว่าเอ่อการที่ว่าให้ผลเร็วๆนะคะ ประมาณว่าถ้าเกิดเรายิ่งทำในสิ่งที่ดีๆนะก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีมาทันทันใดเลยนะคะ ถ้าเกิดยิ่งทำสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เราก็จะทันใดเช่นเดียวกันนะคะ มันหมายถึงสิ่งที่ เอ่อเหมือนโยนเข้าไปโยนลูกบอลปั๊บมันก็กระเด้งออกมาเลยนะคะ เรามันไม่รอถึงพรุ่งนี้นะคะ มันจะก็จะให้ผลเร็วนะคะ เรื่องความรักมีไพ่ Empress ก็คือมีคนช่วยเหลือนะคะ มีคนมาช่วยเหลือเราหรือว่าบางทีก็มีเราก็จะมีโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ แบ่งปัน แบ่งปันเงิน แบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ บางคนก็อาจจะ เอ่อคนที่อยากจะได้มีลูกก็มีมีโอกาสที่จะมีบุตรนะคะสำหรับคนที่แต่งงานกันแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามีบุตรยังไงนะคะ มันได้เป็นไพ่เอ่อไพ่คัพนะคะ Ace of Cup กับหัวนะ บางคนก็อาจจะไม่พร้อมที่จะมีก็ได้นะคะ บางคนก็มีไอ้พวกค่าใช้จ่ายลืมบอกไป บางคนก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องการตกแต่งนะ ของสวยๆงามๆนะคะ แล้วก็เอ่อของสวยๆงามๆ แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการไปทำบุญนะคะ บางคนนี่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแผนอะไรใหม่ๆนะคะ ก็น่าจะจบตามนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับมันได้ไพ่ที่ดีกับตัวท่านเองนะคะ แต่อาจจะมีการปรับปรุงอะไรนิดๆหน่อยๆ ก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของเรานะคะ แล้วมีเรื่องการหลอกลวงนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็อาจจะเรื่องสุขภาพบางคนก็อาจจะเป็นเป็นแค่ไปหาหมอนะคะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ถือว่า อืม ดีนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้ดีทันทีทันใด แต่ก็หมายถึงว่าสิ่งที่มีมีโอกาสที่จะเลือกในสิ่งที่ดี มีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ มีคนมาบอกข่าวได้ยินข่าวอะไรดีๆ ซึ่งจะนำผลประโยชน์ภายภาคหน้ามาให้กับเราด้วยนะคะ รวมถึงข่าวที่ค่อนข้างจะเฟกนะคะ คนที่เฟกกับเรานะคะ มีไพ่หลอกลวงด้วย โอเค ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎมีความสุขทุกๆท่านนะคะ มีเรื่องอะไรก็เม้นมาบอก ช่องของ Khun Me Ong ได้นะคะ สวัสดีค่ะ